นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมในเรื่องของโอ่งน้ำใหญ่นะคะ มีประโยชน์มากมายนะคะ เราสามารถเก็บใส่ในห้องน้ำนะคะ ใส่ในถังเล็กถังใหญ่นะคะ เพื่อระบายนำไปใช้ในช่วงหน้าฝนนะคะ เราก็จะไม่น้ำสะอาดที่สุดก็คือในช่วงที่ฝนนานๆนะคะ ฝนที่ชะล้างหลังคานานที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเก็บน้ำนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมในเรื่องของโอ่งน้ำใหญ่นะคะ มีประโยชน์มากมายนะคะ เราสามารถเก็บน้ำสะอาดที่สุดก็คือในช่วงที่ฝนนานๆนะคะ ฝนที่ชะล้างหลังคานานที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเก็บน้ำหน้าแล้งได้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม ขอบคุณมากค่ะ เราก็จะมีโอ่งใหญ่นะคะ เพื่อเก็บกักน้ำฝนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้หลายคนก็ไม่ค่อยที่จะใช้น้ำฝนในการดื่มนะคะ ชมโอ่งใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นโอ่งเก็บกักน้ำฝนนะคะ เก็บกักน้ำฝนในรอบทุกๆปีนะคะ ต้องเปลืองน้ำนะคะ เพราะปกติแถวบ้านนะคะ บ้านของพานีก็จะใช้เป็นน้ำประปานะคะ ซึ่งเราจะต้องเสียค่าน้ำประปานะคะ เก็บเพื่อไว้ใช้นะคะเพื่อนๆ โอ่งใหญ่ๆที่ได้จากโครงการบ้างนะคะ ซื้อเองบ้างนะคะ ซึ่งมีรถเราก็จะมีโอ่งใหญ่นะคะ เพื่อเก็บกักน้ำฝนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้หลายคนก็ไม่ค่อยที่จะใช้น้ำฝนในการดื่มนะคะ เก็บเพื่อไว้ใช้นะคะเพื่อนๆ โอ่งใหญ่ๆที่ได้จากโครงการบ้างนะคะ ซื้อเองบ้างนะคะ ซึ่งมีรถ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์นะคะ วันนี้ประภานีพาเพื่อนๆมาสะอาดนะคะ ซึ่งเราก็จะมีโอ่งที่ไว้ระบายใช้ตลอดเวลานะคะ กับโอ่งน้ำที่ใช้น้ำสะอาดใส่ในห้องน้ำนะคะ ใส่ในถังเล็กถังใหญ่นะคะ เพื่อระบายนำไปใช้ในช่วงหน้าฝนนะคะ เราก็จะไม่เก็บเพื่อไว้ใช้นะคะเพื่อนๆ โอ่งใหญ่ๆที่ได้จากโครงการบ้างนะคะ ซื้อเองบ้างนะคะ ซึ่งมีรถนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งนะคะ น้ำฝนนำมาจำหน่ายนะคะ ก็จะเป็นนำมาตั้งไว้ทำฐานไว้แบบนี้นะคะ เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูฝน แต่ในช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะใช้สายยางนะคะ เพื่อต่อไปลงโอ่งเล็กโอ่งน้อยนะคะ ใช้ไว้ล้างจานนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์นะคะ วันนี้ประภานีพาเพื่อนๆมาหน้าแล้งได้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม ขอบคุณมากค่ะ จะล้างสะอาดแล้วนะคะ ล้างมาหลายชั่วโมงโดยเฉพาะช่วงที่ฝนตกนานๆนะคะ เราก็จะเก็บน้ำฝนในช่วงนั้นก็จะเป็นน้ำที่สะ น้ำสะอาดที่สุดก็คือในช่วงที่ฝนนานๆนะคะ ฝนที่ชะล้าง หลังคานานที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเก็บน้ำหน้าฝนนะคะ เราก็จะได้น้ำฝนจากหลังคานะคะที่สะอาด แล้วก็ระบายใช้ นะคะนำไปชม โอ่งใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นโอ่งเก็บกักน้ำฝนนะคะ เก็บกักน้ำฝน ในรอบทุกๆปีนะคะ แต่ในช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะใช้สายยางนะคะ เพื่อต่อไปลงโอ่งเล็กโอ่งน้อยนะคะ ใช้ไว้ล้างจานนำมาจำหน่ายนะคะ ก็จะเป็น นำมาตั้งไว้ทำฐานไว้แบบนี้นะคะ เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูฝนนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งนะคะ น้ำฝนถ้าล้างสะอาดแล้วนะคะ ล้างมาหลายชั่วโมงโดยเฉพาะช่วงที่ฝนตกนานๆนะคะ เราก็จะเก็บน้ำฝนในช่วงนั้นก็จะเป็นน้ำที่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์นะคะ วันนี้ประภานีพาเพื่อนๆมาหน้าฝนนะคะ เราก็จะได้น้ำฝนจากหลังคานะคะที่สะอาด แล้วก็ระบายใช้ นะคะนำไป น้ำสะอาดที่สุดก็คือในช่วงที่ฝนนานๆนะคะ ฝนที่ชะล้าง หลังคานานที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเก็บน้ำแต่บ้านของประภานีจะใช้ตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเป็นคน เก็บกักน้ำเอง เราจะรู้ว่าช่วงไหนที่น้ำสะอาดที่สุดนะคะ สะอาดนะคะ ซึ่งเราก็จะมีโอ่งที่ไว้ระบายใช้ตลอดเวลานะคะ กับโอ่งน้ำที่ใช้น้ำสะอาด แต่ในช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะใช้สายยางนะคะ เพื่อต่อไปลงโอ่งเล็กโอ่งน้อยนะคะ ใช้ไว้ล้างจานนะคะ แต่บ้านของประภานีจะใช้ตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเป็นคน เก็บกักน้ำเอง เราจะรู้ว่าช่วงไหนที่น้ำสะอาดที่สุดนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งนะคะ น้ำฝนเพื่อไว้รับประทานนะคะ เพื่อไว้ดื่มกินนะคะเพื่อนๆ ยิ่งในช่วงเก็บเพื่อไว้ใช้นะคะเพื่อนๆ โอ่งใหญ่ๆที่ได้จากโครงการบ้างนะคะ ซื้อเองบ้างนะคะ ซึ่งมีรถหน้าแรงได้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์นะคะ วันนี้ประภานีพาเพื่อนๆมาชะล้างสะอาดแล้วนะคะ ล้างมาหลายชั่วโมงโดยเฉพาะช่วงที่ฝนตกนานๆนะคะ เราก็จะเก็บน้ำฝนในช่วงนั้นก็จะเป็นน้ำที่ใส่ในห้องน้ำนะคะ ใส่ในถังเล็กถังใหญ่นะคะ เพื่อระบายนำไปใช้ในช่วงหน้าฝนนะคะ เราก็จะไม่สะอาดนะคะ ซึ่งเราก็จะมีโอ่งที่ไว้ระบายใช้ตลอดเวลานะคะ กับโอ่งน้ำที่ใช้น้ำสะอาดหลังคาไม่สะอาดนะคะ ไม่กล้าเก็บน้ำฝนไว้นะคะ แต่ว่าของประภานีนะคะ จะเก็บน้ำฝนในช่วงที่ฝน เราก็จะมีโอ่งใหญ่นะคะ เพื่อเก็บกักน้ำฝนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้หลายคนก็ไม่ค่อยที่จะใช้น้ำฝนในการดื่มนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งนะคะ น้ำฝนแต่บ้านของประภานีจะใช้ตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเป็นคนเก็บกักน้ำเอง เราจะรู้ว่าช่วงไหนที่น้ำสะอาดที่สุดนะคะ ที่เราเก็บนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นน้ำฝนที่ชะล้างนะคะ ชะล้างหลังคานะคะ ซึ่งหลายคนบอกว่าเพื่อไว้รับประทานนะคะ เพื่อไว้ดื่มกินนะคะเพื่อนๆ ยิ่งในช่วงที่เราเก็บนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นน้ำฝนที่ชะล้างนะคะ ชะล้างหลังคานะคะ ซึ่งหลายคนบอกว่าเราก็จะมีโอ่งใหญ่นะคะ เพื่อเก็บกักน้ำฝนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้หลายคนก็ไม่ค่อยที่จะใช้น้ำฝนในการดื่มนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์นะคะ วันนี้ประภานีพาเพื่อนๆมา เราก็จะมีโอ่งใหญ่นะคะ เพื่อเก็บกักน้ำฝนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้หลายคนก็ไม่ค่อยที่จะใช้น้ำฝนในการดื่มนะคะ ใส่ในห้องน้ำนะคะ ใส่ในถังเล็กถังใหญ่นะคะ เพื่อระบายนำไปใช้ในช่วงหน้าฝนนะคะ เราก็จะไม่ ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมในเรื่องของประโยชน์ของโอ่งใหญ่นะคะ สามารถเก็บกับเก็บกักน้ำฝนได้ใช้ในเก็บเพื่อไว้ใช้นะคะเพื่อนๆ โอ่งใหญ่ๆที่ได้จากโครงการบ้างนะคะ ซื้อเองบ้างนะคะ ซึ่งมีรถ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์นะคะ วันนี้ประภานีพาเพื่อนๆมาชาแรงได้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม ขอบคุณมากค่ะ ชม โอ่งใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นโอ่งเก็บกักน้ำฝนนะคะเก็บกักน้ำฝน ในรอบทุกๆปีนะคะน้ำ ในหน้าฝนไว้ใช้หน้าแล้งได้นะคะ หน้าฝนนะคะ เราก็จะได้น้ำฝนจากหลังคานะคะที่สะอาด แล้วก็ระบายใช้ นะคะนำไป เก็บเพื่อไว้ใช้นะคะเพื่อนๆโอ่งใหญ่ๆที่ได้จากโครงการบ้างนะคะ ซื้อเองบ้างนะคะซึ่งมีรถ ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมในเรื่องของประโยชน์ของโอ่ง